เป็นการฟังและตอบจำนวนสิบข้อนะครับเซตศูนย์
ไม่ต้องเขียนเหรอคะ
เขียนครับข้อที่หนึ่ง เจ็ดสิบหกบวกสิบสองลบสามบวกสี่เขียนคำตอบไปเลยครับต่อไปข้อที่สองครับเซตศูนย์ เจ็ดสิบแปดบวกหนึ่งลบสี่ลบเจ็ดสิบห้าเขียนคำตอบไปเลยครับต่อไปข้อที่สามครับเซตศูนย์ สี่สิบเก้าลบยี่สิบแปดบวกเจ็ดลบห้าเขียนคำตอบไปเลยครับต่อไปข้อที่สี่ครับเซตศูนย์ ห้าสิบสองบวกสี่สิบหกลบแปดบวกเก้าเขียนคำตอบไปเลยครับต่อไปข้อที่ห้าครับเซตศูนย์ ห้าสิบสี่ลบสี่บวกสามสิบห้าบวกสามเขียนคำตอบไปเลยครับต่อไปข้อที่หกครับเซตศูนย์ สิบห้าบวกห้าสิบเอ็ดลบห้าบวกหกเขียนคำตอบไปเลยครับต่อไปข้อที่เจ็ดครับเซตศูนย์ ยี่สิบห้าบวกสิบสามบวกหนึ่งลบเก้าเขียนคำตอบไปเลยครับต่อไปข้อที่แปดครับเซตศูนย์ หกสิบห้าลบห้าสิบห้าบวกแปดลบหกเขียนคำตอบไปเลยครับต่อไปข้อที่เก้าครับเซตศูนย์ เจ็ดบวกหกสิบสองลบแปดบวกสิบหกเขียนคำตอบไปเลยครับต่อไปข้อสุดท้ายครับเซตศูนย์ หกสิบเก้าลบเจ็ดบวกสิบเจ็ดลบเก้าเขียนคำตอบไปเลยครับ